สวัสดีครับผม Trc Studio กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ เอาละครับ วันนี้เราจะมาตามล่า Iconic Moment ของเรอัลมาดริดนะครับ เป้าหมายของเราคือโรนัลโดครับ โดยงบ 1,000 ทองนะครับ ต้องจัดแล้วครับ ต้องมาแล้ว ไม่เอาเบคแฮม ไม่เอาซิโก้นะครับ ต้องโรนัลโดอย่างเดียวครับ นะครับ เดี๋ยวผมไปเอามาก่อนครับ เติมให้ดูกันเลยครับ นี่ครับ ลงทุนไป 300นะครับ มันต้องมาแล้ว มันต้องมาแล้วครับ ไม่มีสูตร ไม่มีอะไรครับ มีแต่ดวงกับเงินครับ พกแค่ตังกับดวงครับ ไม่ต้องมีสูตรอะไรครับ เอาละครับ นี่สูตรมั่วนะครับ ทุกคนอย่าเชื่อผมนะครับ มั่ว งบ 1,000 ทองนี่ต้องมาเลยครับ ค่าพลังถือว่าเถื่อนเลยครับ โรนัลโดเวอร์ชันนี้ถือว่าโหดสุดเลยครับ skill อะไรก็โหด เป็นสูตรมั่วนะครับ อย่า เชื่อผมนะครับ เบคแฮมก็ไม่เอานะครับ เบคแฮม กดไปเบนเซม่า เลื่อนดูค่าพลัง เลื่อนดูซ้ายขวา ลุยซิโก้ ดูค่าพลัง ดูค่าพลังนะครับ ลุยซิโก้เวอร์ชันนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าโอ้ใช้ได้ เปิดบอลเลี้ยงบอลก็ได้ครับ เน้นอีกครั้งนะครับ มันคือสูตรมั่วครับ อย่าเชื่ออย่า กดตามนะครับ นะครับ 100 ทองแรกกดค้าง 5 วิ ไปนะครับ มาไหมครับ มาไหม โอ้โห ไม่มาครับ อะไรเนี่ย ลงที่สเปนครับ เบอร์ 9 ใครวะ ไม่รู้เลยครับ ใครวะ โอ้ ขายทิ้งเลยครับ ไม่ต้องการครับ เอาแค่โดครับ เอาโรนัลโดอย่างเดียว นะครับครั้งที่2กดค้างไว้5วิ มาไหมครับ ค้างครับโอ้โหไม่มาครับ โอ้อะไรวะ ไปที่ฝรั่งเศส ไป อะไรวะเบอร์2ไม่มาครับ โอ้ยมาเลย แต่ LB ว่ะ จะมาไหมเนาะ 1,000 ทองนี่จะมาไหมเนาะ จะมาอยู่บ่เนาะ ต้องมาแหละต้องมาแล้วครับ มาครับครั้งที่3กดไปที่ เลื่อนค่าพลังโรนัลโดครับ เลื่อนดูค่าพลังไปเรื่อยๆ เลื่อนดูค่าพลัง ไม่ต้องมีสูตรอะไรครับมีแต่ดวงกับตังคะแนนครับ แล้วกดไปที่ นี่ครับลามอส แล้วดูค่าพลังลามอส ครั้งที่3นะครับ ไปกันเลยครับ กดเลย กดค้างไว้5วิครับครั้งที่3จะมาไหมครับ นี่ค้างโอ้โหมาแล้วครับ มาแล้ว Iconic Moment มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นตัวไหนครับ อู้เท้าขวาว่ะเท้าขวาครับ แล้วเป็นใครอู้ทรงผมแบบนี้ทรงผมแบบนี้ มาแล้วครับโรนัลโดครับมาแล้วครับงบ หมดไปแค่300ทองครับโรนัลโดมาแล้วครับ ต้องแบบนี้ครับบอกแล้วครับไม่ต้อง ใช้สูตรอะไรครับมีแค่ทอง แค่นั้นนะครับ โอ้ยยังค้างครับยังค้างยังค้าง ยังค้างครับ ต้องเอาเนม่าอีกตัวแล้วครับ มันกำลังมาครับดวงมานะครับ เนม่าต้องมาแล้วครับ โอ้โห ลงเยอรมันครับ บาเยิร์น โอ้ไม่ใช่คิมมิกครับ ตัวอะไรวะครับ โอ้เป็นกองหน้า ใครวะ ใครวะผมก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ครับ อีกครับเอาอีกเอาอีก กำลังมาครับ ตานี้ต้องเนม่ามาแล้วครับ เนม่ามาไหมครับลงฝรั่งเศสไหม โอ้โห ลงสเปนว่ะ มาดริดซะด้วย โอ้ ผมมีแล้วตัวเนี้ย ตายแล้ว ผมมีอีกเวอร์ชันหนึ่งครับ นะครับ อีกครั้งเดียว ครั้งสุดท้าย เนย์มาร์ต้องมาแล้ว จะมาไหมครับ ลงไหน โอ้โห ลงอังกฤษ เฮ้ย ใครวะ เบอร์ 5 เชลซี ใครก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เสียงอาจจะดูแย่นะครับ ขอโทษนะครับ บ๊ายบายไปแล้ว